ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดศรีสะเกษตั้งอยู่ที่ชั้นหนึ่ง อาคารศาลากลางจังหวัดศรีสะเกษถนนเทพา ตำบลเมืองเหนือ อำเภอเมืองศรีสะเกษจังหวัดศรีสะเกษ บริหารงานภายใต้การอำนวยการของนายวัฒนาพุทธิชาติ ผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษ นายสำรวยเกตกุล รองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษโดยมีนายบุญชวัฒน์ปัญญาแดง เป็นผู้อำนวยการกรมงานศูนย์ดำรงธรรมจังหวัด มีข้าราชการและลูกจ้างรวมจำนวน สิบ คน โดยมีภารกิจของศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดศรีสะเกษภายใต้การนำของผู้ว่าราชการจังหวัด เป็นไปตามนโยบายของรัฐบาลและกระทรวงมหาดไทย มีการบูรณาการทุกส่วนราชการในการแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชน เพื่อให้ประชาชนได้รับบริการที่สะดวก รวดเร็ว เสมอภาค เป็นธรรม และเป็นสุข ในรูปแบบการบริการ เจ็ด มิติ ประกอบด้วย มิติที่ หนึ่ง การรับเรื่องร้องเรียนร้องทุกข์ มิติที่ สอง งานบริการแบบเบ็ดเสร็จ หรือ One Stop Service มิติที่ สาม งานบริการรับส่งต่อ หรือ Service Link มิติที่ สี่ การบริการข้อมูลข่าวสาร มิติที่ ห้า การให้คำปรึกษา มิติที่ หก การแก้ไขปัญหาเดือดร้อนเฉพาะหน้า โดยมีหน่วยเคลื่อนที่เร็ว มิติที่ เจ็ด การดำเนินการตามนโยบายสำคัญของรัฐบาล ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดศรีสะเกษตั้งอยู่หน้าศูนย์ราชการของจังหวัดศรีสะเกษซึ่งเป็นศูนย์กลางของส่วนราชการ มีระบบการขนส่งสาธารณะที่ครบถ้วน สามารถเดินทางเพื่อเข้าใช้บริการได้อย่างสะดวก และสามารถค้นหาที่ตั้งได้ง่ายจาก Google Map พร้อมมีป้ายบอกทิศทางเข้าสู่จุดบริการ และแผนผังแสดงพื้นที่ให้บริการในศูนย์ดำรงธรรมอย่างชัดเจน มีที่จอดรถและรถจักรยานยนต์ รวมถึงที่จอดรถและรถเข็นให้บริการสำหรับบุคคลพิเศษ มีห้องน้ำสำหรับชายหญิงและบุคคลพิเศษที่สะดวกสะอาดถูกสุขลักษณะ มีพื้นที่สีเขียวในการพักผ่อนหย่อนใจสำหรับผู้มาใช้บริการอย่างเป็นสัดส่วน มีจุดคัดกรอง จุดบริการแอลกอฮอล์และเจลล้างมือ มีการเว้นระยะห่างในการให้บริการและการนั่งรอภายในโถงบริการ มีการป้องกันสำหรับเจ้าหน้าที่และผู้มาใช้บริการตามมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า มีสิ่งอำนวยความสะดวกแก่ผู้พิการครบถ้วน ได้แก่ ที่จอดรถ รถเข็นสำหรับให้บริการ พื้นผิวต่างสัมผัสสำหรับผู้พิการทางการมองเห็น ทางลาดพร้อมกันตก จุดให้บริการสำหรับคนพิการ ป้ายบอกทิศทาง สิ่งอำนวยความสะดวก ประตูเลื่อนอัตโนมัติ ที่นั่งสำหรับคนพิการ สตรีมีครรภ์ ผู้สูงอายุ ห้องน้ำสำหรับบุคคลพิเศษ สัญญาณเสียงขอความช่วยเหลือสำหรับผู้พิการ จุดบริการน้ำดื่มและถังขยะแบบเคลื่อนที่ได้ มีระบบบัตรคิวณจุดให้บริการ และมีเจ้าหน้าที่คอยให้คำแนะนำช่วยเหลือ มีจุดให้บริการข้อมูลข่าวสาร ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดศรีสะเกษมีการอำนวยความสะดวกให้กับประชาชน โดยการไม่มีการเรียกสำเนาบัตรประชาชน หรือหากในกรณีที่จำเป็นต้องใช้สำเนาบัตรประชาชนเพื่อประกอบเรื่องร้องเรียน เจ้าหน้าที่จะดำเนินการถ่ายสำเนาให้ โดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่าย ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดศรีสะเกษมีการพัฒนานวัตกรรม เพิ่มช่องทางออนไลน์ในการรับเรื่องร้องเรียนร้องทุกข์ ให้คำปรึกษา ผ่านระบบ ไลน์ Official ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดศรีสะเกษโดยการสแกน คิว อาร์ Code ซึ่งสามารถร้องเรียนร้องทุกข์ ขอคำปรึกษาได้ทุกที่ทุกเวลา สะดวก รวดเร็ว และเป็นความลับ ช่องทางเพจ Facebook ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดศรีสะเกษ ระบบ Google Form ร้องเรียนผ่านเว็บไซต์จังหวัดศรีสะเกษ ดับเบิลยู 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 ดอท ศรีสะเกษ ดอท จี โอ ดอท ที เอช สแลช ดำรงธรรม ผ่านหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สี่ ห้า หก หนึ่ง สี่ ห้า สี่ ห้า สายด่วน หนึ่งห้าหกเจ็ด โดยช่องทางทั้งหมดได้บรรจุไว้ในบัตรสร้างรอยยิ้ม อะไรอะไรก็ดีที่ศรีสะเกษรักห่วงใยกัน เพื่ออำนวยความสะดวก ลดภาระในการเดินทางของประชาชน และป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า จะอยู่ใกล้หรืออยู่ไกล ที่ไหนก็ให้บริการได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มีระบบฐานข้อมูลที่ใช้ในการจัดเก็บข้อมูลเรื่องร้องเรียน และสามารถสืบค้นข้อมูลในการติดตามเรื่องได้อย่างรวดเร็ว ซึ่งผู้ร้องสามารถติดตามสถานะเรื่องร้องเรียนของตนในเบื้องต้น ผ่านเว็บไซต์ ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดศรีสะเกษหรือจะติดตามความคืบหน้าผ่านสายด่วน หนึ่งห้าหกเจ็ด หรือระบบ ไลน์ Official ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดศรีสะเกษมีการระดมความคิดเพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาการทำงานและให้บริการอยู่เสมอ ให้นำเอานวัตกรรมต่างๆ ที่คิดค้นโดยเจ้าหน้าที่ของศูนย์ดำรงธรรมมาใช้ในการปฏิบัติงาน ไม่ว่าจะเป็นบัตรสร้างรอยยิ้ม อะไรๆก็ดีที่ศรีสะเกษรักห่วงใยกัน ที่แจกจ่ายให้กับประชาชนพกติดตัวอย่างสะดวก ที่ไหนก็ให้บริการได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดศรีสะเกษมีการยกระดับการให้บริการที่รวดเร็ว ลดขั้นตอนที่ไม่จำเป็น เช่น การประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการแก้ปัญหาให้กับประชาชนอย่างทันท่วงที หรือการบริการอำนวยความสะดวก รับส่งประชาชนที่มีข้อจำกัดในการเดินทางไปยังส่วนราชการต่างๆ เพื่อให้เกิดความพึงพอใจสูงสุด ชุดปฏิบัติการเคลื่อนที่เร็วที่สามารถบูรณาการหน่วยงานในการลงพื้นที่แก้ปัญหาให้ประชาชนได้ในทันทีที่ได้รับการร้องขอหรือแจ้งเหตุ จนได้รับรางวัลชุดเคลื่อนที่เร็วดีเด่นระดับประเทศ จากการดำเนินงานพัฒนาโดยนำเอานวัตกรรมมาใช้ร่วมกับการประชุมติดตามอย่างต่อเนื่อง โดยผู้ว่าราชการจังหวัด รองผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธาน และเรียนเชิญนักวิชาการจากสถาบันวิจัย และพัฒนามหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษ มาวิเคราะห์ข้อมูลเพื่อสนับสนุนการดำเนินการแก้ไขปัญหาเรื่องร้องเรียน ซึ่งจากสถิติการดำเนินงานเรื่องร้องเรียนในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สามารถดำเนินการจนสามารถแก้ไขปัญหาและยุติเรื่องได้ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และมีผลความพึงพอใจของประชาชนผู้มาใช้บริการอยู่ในระดับสูง มีการประเมินความพึงพอใจในการให้บริการผ่าน คิว อาร์ Code ระบบ Google Form เพื่อนำมาปรับปรุงการให้บริการอย่างต่อเนื่อง ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดศรีสะเกษมีความมุ่งมั่นไม่หยุดยั้งในการให้บริการและพร้อมที่จะก้าวไปสู่การเป็นศูนย์ราชการสะดวก Government Easy Contact Center หรือ
จี อี ซี ซี
ที่ให้บริการประชาชนด้วยความสะดวกรวดเร็วเข้าถึงง่ายทันสมัยและประทับใจ
ศูนย์ดำรงธรรม สร้างสิ่งดีๆให้คนศรีสะเกษ อะไรอะไรก็ดีที่ศรีสะเกษเฮ้